ราคาจำหน่ายเพียง 889,000 บาท ไม่ถึง 1 ล้านนะครับ พร้อมกับชุดโปรโมชั่นตกแต่งรอบคันที่พาไปชมทั้งหมดเนี่ยตกแต่งให้ฟรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ แต่งสไตล์ Raptor นะครับล้อขอบ 20 ยกสูง 1 นิ้วนะครับ สเต็ปนี้สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับว่าแต่งแบบไหนกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับเลือกเป็นชุดแต่ง custom Raptor นะครับกระจังหน้าชายกันชนนะครับ เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เราจับของชุด Raptor มาใส่ของเดิมเนี่ยเราคืนกับพี่ๆลูกค้าไปนะครับ เลือกกระจังหน้านะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ พร้อมกับไฟ middle light bar ด้านบนนะครับเป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าพี่ๆจะชอบสีอะไรนะครับ เลือกได้เลยนะ ไฟหน้านะครับเป็นไฟ LED reflector พร้อมกับไฟ Daylight C Cam นะครับ ตัวนี้มีการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะครับในรุ่น XLS นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับชายกันชนเรา custom ใหม่นะครับ เราจับชายกันชนของ Raptor มาใส่ ชายกันชนเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ว่าจะเป็นสีดำด้าน สีดำเงา สีบรอนซ์หรือว่าสีอะไรก็ได้นะครับ พี่ๆ request มาได้เลยนะ ไฟตัดหมอกของเขานะครับเป็นไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับให้แสงสีส้มนะครับ เวลาหักเลี้ยวพวงมาลัยความเร็วต่ำนะครับ ไฟตัดหมอกจะเปิดทีละข้างนะครับ เพื่อเปิดมุมอับสายตามุมต่ำให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้แบตเตอรี่เป็นแบบ AGM ด้วยนะครับ จ่ายไฟเสถียรกว่าแบบทั่วไป 4-5 เท่าเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นพัดลมแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ไม่หน่วงในเชิงกำลังเครื่องยนต์ก็ทำให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับอ่ะด้านข้างนะครับเป็นซุ้มล้อแบบเรียบของ Raptor เหมือนกันนะครับ ขนาด 5.5 นิ้วนะครับ ก็ออกแบบมาให้รับกับตัวชายกันชนด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ จากเดิมขอบ 17 เราอัพเป็นขอบ 20 ลายก้านวายสีดำด้านแบบนี้นะครับ ก็ล้อแม็กเนี่ยมีลายให้เลือกเยอะเลยนะครับ พี่ๆชอบอันไหนก็เดี๋ยวเบียร์ส่งให้นะครับ รัดด้วยยาง RT ของอาริซันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง RT ที่เป็นกึ่งระหว่าง AT และ MT นะครับ ก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนนะครับ ยกหน้า 1 นิ้วหลัง 1 นิ้วนะครับจัดทรง American style ให้แบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงให้ด้วยนะครับ ทรงแบบนี้สวยกำลังดีเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ เลือกฟิล์มเซรามิก แล้วก็กันสาดด้านข้างนะครับ ให้เลยนะครับของแท้นะฟิล์มก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเป็นส่วนตัวได้ มีเบ้ารองกันรอยนิ้วมือให้นะครับ แล้วก็มาในข้างนะครับจากโรงงานนะครับเดิมๆอยู่แล้วนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะเลยนะ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับด้านท้ายกระบะนะครับคำว่า Raptor แบบนี้ให้นะครับผมแล้วก็ช่วงล่างของเรานะครับ ด้านหลังมีการวางโช้คอัพอยู่นอกคัสซีนะครับ เราเป็นกระบะเจ้าแรกๆนะครับ น่าจะเป็นเจ้าเดียวนะ ตอนนี้วางนอกคัสซีนะครับ แล้วก็ทำให้มิติตัวรถเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ balance รถมันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ บวกกับโช้คด้านหลังเป็นโช้คแบบวางสลับกันนะครับ เวลาเลี้ยวโค้งเข้าโค้งก็จะรู้สึกกระชับกว่านุ่มหนึบกว่านะครับผมมีการติดตั้งนะครับครอบไฟท้ายให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับบอกเพจรุ่นนะครับว่าเป็นรุ่น XLS กล้องถอยมีให้ครบๆนะครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายเดิมนะครับ ไม่ได้ตกแต่งนะ เรามีสปอยเลอร์ด้านบนเป็นทรงตูดเป็ดให้แบบนี้นะครับ พร้อมกับไฟเบรก มีปั๊มคำว่า Ranger ลงแผ่นกระบะนะครับ ให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ดูแข็งแรงด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นของเดิมนะครับ จะเป็นชายกันชนหน้าเดิมนะครับ กระจังหน้าเดิมซุ้มล้อเดิมๆก็คือให้กับพี่ๆไปนะครับผม ภายในนะครับไปดูภายในนิดเดียว ภายในรุ่น XLS นะครับจะได้เป็นเบาะไวนิลนะครับ ก็คือเบาะผ้านะครับจากโรงงานนะครับ จะเป็นทรงโอบกระชับให้แบบนี้เลยนะครับ เวลาขับขี่นะครับ จะโอบชับสรีระนะครับทำให้การขับขี่รู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นด้วยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับ Ford ให้พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นทุกรุ่นเลยนะครับก็เป็นข้อดีนะครับที่ Ford กล้าให้พวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นทุกตัวนะครับผมแล้วก็ จอด้านหลังเป็นจอ 8 นิ้วนะครับเป็นภาษาไทยด้วยแล้วก็จอตรงกลางเป็นจอ 10.1 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อแบบไร้สายได้ด้วยนะครับอันนี้สามารถสั่งงานสตาร์ทเครื่องจากทางไกลได้นะครับแล้วก็ Airbag นะครับในตัว 4 ประตูตัวทุกรุ่นของเรานะครับมี Airbag ให้ 6 จุดนะครับมีระบบช่วยเหลือก่อนเกิดเหตุนะครับ ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรก ESP กระเลื่อนถลายนะครับ Ford เราทำงานร่วมกับ ROM ลดความเสี่ยงพลิกคว่ำให้ด้วยนะครับซึ่งแบรนด์อื่นนะครับยังไม่มีลดความเสี่ยงพลิกคว่ำนะครับแล้วก็มี traction control นะครับป้องกันล้อหมุนฟรีให้นะครับราคาจำหน่ายเพียง 889,000 บาทไม่ถึง 1 ล้านนะครับพร้อมกับชุดโปรโมชั่นตกแต่งรอบคันที่พาไปชมทั้งหมดเนี่ยตกแต่งให้ฟรีด้วยนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ชอบนะครับหรือว่าสนใจโปรโมชั่นก็คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับก็เป็นการเข้ามาคุยนะครับข้อมูลส่วนตัวได้เลยนะครับก็จะเป็นแอปเขียวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแนะนำรถยนต์ Ford Ranger XLS ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ